ข้าวนำกันจ้ะ วันนี้กินข้าวด้วยกันนะคะ แน่ เวฟเรียบร้อยจ้ะ ไข่เจียวจ้ะ ไข่เจียว เวิร์บ นาน ไข่เจียว กินนำกันเด้อจ้ะ แซ่บๆ มาจ้ะ ไข่เจียว กินแบบง่ายๆ อยู่ใต้ร่มไม้ แซ่บ กินไข่เจียว กินไข่แล้วก็สิ กินยาจักหน่อย เป็นหวัดนิดหน่อยมื้อนี้ อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะ เลยไปซื้อยา แม่ยังล่ะ อยากบ่ ลูกก็อยาก เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ไม่ได้ ไม่ได้ เอามา มานี่ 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 มา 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 เอา ไป ไป ไปลูกไป อยากกินนำ เอาใส่ไม้ อากาศดี ร่ม อากาศบรรยากาศดีที่ชนบท กับหยังก็แซ่บเบิด ไข่เจียวก็แซ่บ ไม่ต้องไปตั้งโต๊ะหรูๆ หราๆ หรอก อยู่ที่ไหนเราก็สามารถทานได้ คันเฮาสบายใจ บ่ได้กินหยังยุ่งยาก ไข่เจียวธรรมดา นี่ล่ะชีวิตชนบท ชีวิตชนบทบ้านเฮา มีหยังก็กินไป ปอด สดชื่น ยิ่งหน้านี่ฝนตกใหม่เนาะ มีแต่แนวเขียว ไปหมู่เจ้าเบิ่ง เบิ่งอันต้นไม้ เขียวขจีไปหมด บรรยากาศที่บ้านนะคะ เป็นยังไง พุ้นน่ะท้องฟ้า ว้าว ท้องฟ้าสดใสบ่คะ เป็นยังไง อยู่กับถ้ำบรรยากาศของชนบทของบ้านเฮานี่ล่ะจ้ะ กินข้าวไข่เจียว <coughs> จะแซ่บได้จ้ะ เนี่ย ไข่เจียวแซ่บๆ จ้ะ เอา กินนำกันทั้งแมวทั้งคนพร้อมกัน สไตล์แบบง่ายๆ สไตล์ของกุลปาลีนี่แหละจ้ะ บรรยากาศดีดี ลมพัดวีวีไปเลย หลายคนก็สิชอบเด้เนาะ บรรยากาศชนบทแบบ อิ่ม <laughs> จ้ะ กินนำแมว โอเค เอา <coughs> ให้แมวกินนำกัน แมวกับคนกินนำกัน อ่ะ กินด้วยกัน กินด้วยกัน <coughs> แมวตัวนี้เลี้ยงลูกดีดีเด้อจ้ะ ยังคือว่าเลี้ยงดี ลูกสี่ตัว คันลูกกินบ่อิ่มนี่ลาวสิบ่กินเด้ ลาวให้ลูกลาวกินอิ่มก่อน ก่อนแต่กี้ก็บ่อัน คือจักฮักลาว เป็นแมวจร แมวจรเอามาไว้บาดนี้ ก็บ่อยากให้อยู่ดอกทีแรก ก็ไล่หนี บาดนี้ไล่หนีก็บ่หนี ก็มาออกลูก ก็เลยมาสังเกตว่าแมวตัวนี้ฮู้หรือบ่ฮู้จั่งซี้นะ ตาพัดมาอยู่นี่ แมวหางขอดเด้อจ้ะ นี่เขาเอิ้นว่าแมว นี่ แมวหางขอดแบบนี้เขาเอิ้นขอดทรัพย์ขอดหยัง ตาพัดมาอยู่นี่ก็หลายๆ อย่างแหละจ้ะ ดีขึ้น นั่นล่ะเหตุผล เหตุผลเป็นหยังจั่งว่าเลี้ยงแมวนี่ แมวนี่เชื่อพระพุทธเจ้าเด้จ้ะ เชื่อพระพุทธเจ้า แต่ว่าก็บ่ใช่ว่าดีเบิดดอก <coughs> แต่ว่าเขาสิ คันเฮาเอาใจใส่หรือว่าเข้าใจคุยกับเขา เขารู้เรื่อง จ้ะ กิน โอ้ย บรรยากาศนะ เบิ่งดอกบัวกำลังสิบาน พุ้นน่ะ ท้องฟ้าวันนี้สดใสมากๆ โอเคจ้ะ อิ่มแล้ว เบิ่งอากาศ อากาศมื้อนี้ดีดี โอเคจ้า มีอะไรดีๆ กุลปาลีก็สิเอามาฝากพี่ฝากน้องจั่งซี้ล่ะจ้า